เอาป้าถ่ายหน่อยเร็ว
นี่ถ่ายรูปให้เราหน่อย กับคุณวีนานะ
มามามาตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเราอันนี้มาแล้วเราแล้ว เดี๋ยวหนูส่งให้
ป้าเด็กๆ ถ่ายให้หน่อยแม่ โอ้ยคนผิดกันเลย
สองคน สองคนกล้องนี้ หวานใจ สองคนกล้องนี้
ขอถ่ายด้วย เอามานี่นะ ท่าน สส ขอถ่ายภาพนะคะ หวานใจเลย หวานใจเลย
ไปยืนเลย ไปยืนเลยแก
หวานใจเลย เจ๊หวาน เจ๊หวานยืนแล้ว หวานใจเลย หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ประมาณโลกนะ
ได้ไหม ได้ไหม
สมาชิกสภาปฏิรูปเก่านะ ไปสมัคร สส พรรคประชาธิปัตย์
ขอบคุณเอ๋ค่ะ เดี๋ยวขอบคุณ
ไม่นะ
ถ่ายหน่อยค่ะ ถ่ายให้หน่อย ถ่ายรูปหนึ่งค่ะ ขอถ่าย หนู หนูถ่ายให้หน่อยลูก ใจ
ฝากเรื่องเลยนะคะ ฝากช่อหน่อย ฝากช่อหน่อย
ฝากถ่ายหน่อยค่ะ
สส ผมช่วยท่านธีระอยู่ที่สภา
ไม่มีมือครับผม พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ท่านสวยกว่างามงาม
กดให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ กดนี้เลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว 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 มันมองไม่หมด มองไม่หมด อ้าว พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค